อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือเรื่อง ชีวิตคือปาฏิหาริย์ เขียนโดยวิน เลียววาริณ เรื่อง ของขวัญวันอังคาร หญิงสูงอายุคนหนึ่งได้รับของขวัญชิ้นหนึ่งจากบุตรชาย เป็นกล่องของขวัญห่อกระดาษสวยงาม เมื่อเปิดออกมาพบว่าภายในเป็นกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือว่าวันอังคาร ตั้งแต่นั้นมาทุกวันอังคารบุตรชายนางก็มาดูแลบ้านช่องแทนแม่ นางสามารถออกไปเที่ยวเล่นนอกบ้าน พบเพื่อนๆ กินอาหารอย่างสบายใจ โดยไม่ต้องห่วงบ้าน ไม่ต้องรีบกลับไปดูแลสามี เป็นหนึ่งวันเต็มที่นางสามารถผ่อนคลาย ตักตวงความสงบใจชั่วครู่ชั่วยาม หลังจากใช้เวลาทั้งชีวิตดูแลครอบครัว เลี้ยงดูลูกๆจนเติบใหญ่ นางบอกว่ามันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต นี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่มุมหนึ่งในประเทศอเมริกา แต่มันอาจเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในทุกที่ทุกมุมโลก และเป็นเรื่องจริงของใครก็ได้ ที่ยังมีพ่อแม่และยังรักห่วงใยพวกท่าน คุณก็สามารถมอบวันอังคารเป็นของขวัญแก่ผู้บังเกิดเกล้าได้เช่นกัน เดือนละครั้งก็ดี สัปดาห์ละครั้งก็เยี่ยม วันละครั้งเป็นเลิศ วันอังคารไม่จำเป็นต้องเป็นเวลาทั้งวัน อาจเป็นเพียงการทำให้ท่านรู้สึกว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้ง ความกตัญญูที่ซุกเก็บไว้ภายในใจไม่มีความหมายนัก หากไม่ตามมาด้วยกล่องของขวัญที่ทำให้พ่อแม่มีความสุข ข้อความภายในกระดาษจะเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้ผู้บังเกิดเกล้าเป็นสุข และคุณก็รู้ดีที่สุดว่ามันควรเป็นอะไร บางครั้งคนเป็นพ่อแม่ไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าการที่ลูกเป็นคนดี ไม่ทำร้ายคนอื่นและสังคม บางคนนอกจากจะไม่เคยให้อะไรแก่พ่อแม่กลับสร้างภาระให้ อายุไม่น้อยแล้วแทนที่จะทำงานหาเงิน ยังกลับไปแบมือขอเงินพ่อแม่ บางรายวางไข่แล้วยกลูกให้พ่อแม่เลี้ยง บางคนส่งพ่อแม่เข้าบ้านพักคนชรา ทั้งที่เลี้ยงพ่อแม่เองได้ ไม่นานเกินลืมมานี้ ภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งออกจากวัดกลับบ้านทุกวัน ไปดูแลแม่ชราซึ่งอยู่คนเดียว ไม่นานเกินลืมมานี้ สตรีนางหนึ่งดูแลแม่ชราผู้ช่วยตัวเองไม่ได้ เช็ดเนื้อเช็ดตัว ป้อนข้าวป้อนน้ำให้ ไม่นานเกินลืมมานี้ เด็กหญิงคนหนึ่งทำงานหนักหลังเลิกเรียนเพื่อหาเงินมาเลี้ยงพ่อซึ่งเป็นอัมพาต ทุกวันและทุกวัน ภาพเหล่านี้ทำให้เราเชื่อว่ามนุษย์เป็นสัตว์โลกที่มีความสามารถตอบแทนคุณ และนี่เป็นจุดที่ทำให้เราต่างจากก้อนหิน ต้นไม้ แบคทีเรีย หรือเชื้อโรค ภาพเหล่านี้ทำให้เห็นว่าของขวัญวันอังคารอาทิตย์ละครั้งเป็นเรื่องกระจิตริดเหลือเกิน ความกตัญญูเป็นมาตรที่ดีที่สุดในการวัดคุณค่าของมนุษย์ ดังที่ปราชญ์ชาวกรีกโบราณ ซิเซโรกล่าวไว้ราวหนึ่งร้อยปีก่อนคริสตกาลว่า ความกตัญญูมิเพียงเป็นคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หากยังเป็นต้นกำเนิดของคุณธรรมทั้งปวง คุณค่าของมนุษย์คนหนึ่งอยู่ที่การกระทำ การรู้คุณ การทดแทนคุณ ปราศจากสิ่งเหล่านี้แล้ว มนุษย์คนนั้นก็มีค่าต่ำต้อยกว่าเชื้อโรค กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์